อีกะ แน่ มันสตาร์ทแบบแตนนี่เหรอ ว่าพูดเลยนะ ตอนหน้าเราได้อ่านนี่ก็ขี้ปุ่น นี่ก็ขี้เบอร์เป็นจุดเป็นจุด หันเม็ดใหญ่ขึ้นจริงๆเฮ้ย เสียลามไปพูดแล้วพูดแล้ว พูดตัวว่าหายไม่ได้
แม่จะเลี้ยวก็เลี้ยวแล้วไง
เออ
เลี้ยวตะกี้ก็โพ้นแล้วนะ